เดี๋ยวพาไปดูที่แปลงหนึ่งนะคะ ที่อยู่ทางไป ยางบ่าหรือเส้นสวนสัตว์สตาร์ไทเกอร์
นี้นะคะ ติดถนนค่ะ ติดถนนหลักเส้นจากทาง บ้านยางบ่าใหม่ เข้ามานะคะ ก็ นี่นะคะ ตรง ตรงเนี้ยจะเป็นหน้าสวนสัตว์สตาร์ไทเกอร์ แล้วเราก็ขับมาอีกประมาณสองร้อยเมตร ก็ถึงที่ดินแปลงนี้ ขับมาประมาณสองร้อยเมตรนะคะ ก็ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ตรงเนี้ยนะคะ ตรงพุ่มไม้ใหญ่ตรงนี้นะคะ ถมเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ย ติดกำแพง ติดกำแพงยาวไป นี่นะคะ ก็ นู่นจนไปถึงป่ามันข้างใน จนไปถึงป่ามันข้างใน แล้วก็นี่แหละอยู่ นี่แหละตามเขตแดนเลยนะคะ ตามเขตแดนเลย มีโฉนดทั้งหมดสาม สามใบนะคะ สามแปลง อนาคตนะคะ เส้นนี้ อาจจะตัดถนนสี่เลนนะคะ อ่ะ นี่ นี่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งตรงข้ามเขาก็ทำการเกษตรเหมือนกัน ปลูกอ้อยหรือเปล่า อ่า ทีนี้ อันนี้คือที่ดินของเรานะคะ นี่ก็มี เทถนนเข้าไป เทถนนเข้าไปเรียบร้อย มีทั้งหมดสามไร่กับอีกแปดสิบตารางวา สามไร่กับอีกแปดสิบตารางวา อันนี้ก็ ก็มีคนมาเช่าปลูกมันอยู่นะคะ แล้วก็นี่นะคะ นี่นี่แนวเขตแดนจะเป็นอย่างนี้นะคะ ติดกำแพงตรงนั้นเลย นี่ไล่มา นี่ค่ะ ทั้ง ทั้งสวนมันเนี่ย สวนมันเนี่ย ทั้งสวนเลยเนี่ย อ่า จนถึงต้นไม้เนี่ยนะคะ นี่ มันจะมีโฉนดทั้งหมดสามใบ มี ใบละไร่ค่ะ ใบละไร่นิดๆนะคะ ก็จะได้หน้ากว้าง จะได้หน้ากว้างติดถนน หน้ากว้างประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ หน้ากว้างประมาณ นะ จากติดถนน หน้ากว้างประมาณ สองร้อยกว่านะ สองร้อยกว่า อ่า ประมาณสองร้อยเมตร หน้ากว้างนะคะ เพราะว่าจากตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ฟืบ มานู่น ถึงต้นโน้น หน้ากว้างประมาณสองร้อยกว่า ก็เราจะได้หน้ากว้างติดถนน เราจะได้หน้ากว้างติดถนนนะ เออ นะ ก็พอเราเข้า เข้ามาจากตรงเส้นยางบ่า เส้นยางบ่านี้อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณเจ็ดกิโลค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมืองชัยภูมิประมาณเจ็ดกิโล นี่นะคะ ที่ก็ค่อนข้างจะสวย นี่มองออกไปข้างนอกก็จะเป็นถนน สวยมาก สวยมาก สวยมากค่ะ ไร่ละล้านห้าเท่านั้น สวยมากค่ะ ไร่ละล้านห้าเท่านั้น ยกแปลงค่อยมาต่อรองกันนะคะ ยกแปลงค่อยมาต่อรองกันนะคะ ทุกคน โอเค นี่เห็นไหมคะ เห็นแนวเขตชัดเจนค่ะ ปุ๊บปุ๊บ แนวเขตชัดเจน ทุกอย่างชัดเจนหมดค่ะทุกคน โอเคนะคะ